คนอะไรก็ไม่รู้ชอบกดขี่คนที่ด้อยกว่าพอเจอคนจริงแล้วก็หนีตัวแจ้นไปเลย ไม่เป็นไรแล้วนะคนดีไม่ต้องร้องไห้ ถ้าเขามาแกล้งอีกอ่ะก็บอกนะ เดี๋ยวฉันจะจัดการให้ มาเดี๋ยวฉันจะพาไปส่งนะ
พลอยไปเถอะลูกไป
พลอยเข้าใจว่าในวังนี้ไม่ใช่บ้านของคนอย่างธรรมดาเสียแล้ว แต่เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่ง มีระเบียบแบบแผนและความเป็นอยู่ของตัวเอง ไม่เกี่ยวและไม่สนใจต่อโลกภายนอก และภายในเมืองที่พลอยกำลังเข้ามาอยู่ใหม่นี้พลเมืองทุกคนเป็นผู้หญิง ไม่มีผู้ชายเข้ามาปะปนอยู่เลย
คุณคะ บ่าวไปหลังตำหนักก่อนนะคะ
เอาเงินนี่ไปจ้างคนขนของที่ท่าพระ ให้ไปส่งที่หน้าประตูวังแล้วพิษค่อยขนเข้ามานะ
ค่ะ
ไปลูก พลอยค่อยๆเดินนะลูกเสด็จท่านยังคงไม่บรรทมตื่น เดี๋ยวแม่จะพาไปหาคุณสายก่อน กราบคุณค่ะ พลอยกราบคุณป้าซะสิลูก
โอ้ยตายแม่แช่ม โอ้ยเป็นยังไงมายังไงแล้วเนี่ย นี่ลูกสาวเหรอ
ค่ะคุณ
โอ้ย หน้าตาสวยไม่ผิดแม่เขานะ โอ้แม่แช่ม มานี่มานี่โอ้ยมานั่งใกล้ๆฉันนี่โอ้ยตายแม่แช่ม ฉันคิดถึงแม่แช่มเหลือเกินเนี่ยโอ้ยเป็นยังไง เสด็จท่านคงทรงรับสั่งถึงแม่แช่มบ่อยๆนะท่านว่าตั้งแต่ออกเรือนไปกับพระยาพิพิธแล้วเราก็หายหน้าหายตาไปเชียว ท้ายที่ท่านเสด็จท่านรู้ว่าแม่แช่มเนี่ยนะมาเข้าเฝ้าท่านต้องดีพระทัยมากข้าที่เราละหายหน้าไปนานยังไงล่ะ อ้าว แม่แช่ม แล้วยังไงวันนี้มาเยี่ยมเยียนกันเฉยๆหรือว่ามีธุระปะปังอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ดิฉันพาลูกมาถวายตัวค่ะ
แม่แช่ม
ดิฉันเลิกกับท่านเจ้าคุณแล้วค่ะดิฉันพาลูกมาถวาย
แม่แช่มเรื่องราวมันเป็นยังไงกันล่ะแม่แช่ม
ท่านหาว่าดิฉันคบชู้ ลูกสาวคนใหญ่ท่านใส่ความ อีฉันทนไม่ไหวแล้ว ลูกชายคนโต ก็ทิ้งไว้ที่นั่น อีฉันสงสารลูกเหลือเกิน
โอ้ เวรกรรมแม่แช่มเอ้ย แต่ก็ดีแล้วนะที่แม่แช่มมาตัดสินใจเข้ามาในนี้ นะใจคอมันจะได้สบายขึ้น แล้วเราก็ค่อยค่อยคิดหาหนทางแก้ไขกันนะแม่คุณ นะ อ้าวแล้วนี่กินข้าวกินปลากันมาหรือยังล่ะ
พลอยยังไม่ได้ทานอะไรตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ป่านนี้ก็สายแล้ว
โธ่ แม่แช่มเอ้ย มัวแต่ทะเลาะกับผัวจนลูกอดข้าว คงจะหิวแย่ละสิ ตามป้ามาทางนี้มาลูก มานั่งตรงนี้ พลอยกินนี่เล่นๆไปก่อนนะเดี๋ยวป้าจะให้คนเขาจัดสำรับขึ้นมาให้
แหม ไม่ได้กินมาซะนาน ดีจังเลย
แม่ ฉันกินไม่เป็นหรอก อะไรก็ไม่รู้
กุ้งตะเข็บลูกที่พลอยเคยเห็นเขาทำกุ้งเค็มอะลูกหรือที่ใช้ผัดแกงไง แต่นี่อาจจะเป็นของแปลกสำหรับพลอยหน่อยนะเพราะว่า ในวังอะนะจ๊ะ เขาจะเอากุ้งเนี่ยไปเชื่อมน้ำตาลจนจับแข็ง แม้ว่าถ้าจะเรียกให้ถูกอะนะก็ต้องเรียกว่ากุ้งแช่อิ่ม แล้วก็แมงดาทะเลเนี่ยก็เหมือนกัน ลองชิมดูนะลูกนะ เป็นยังไง
พลอยกินเป็นไหมล่ะลูกมีแกงบอนผัดถั่วฝักยาวแล้วก็ยำไข่ปลาดุก
แหมคุณทำไมพลอยจะกินไม่เป็นล่ะคะ ก็คุณเองไม่ใช่เหรอที่เคี่ยวเข็นสอนดิฉันให้ทำอาหารพวกนี้จนเป็น จนเสด็จน่ะท่านรับสั่งชมว่าฝีมือของดิฉันน่ะ ไม่แพ้รสมือของคุณเลยทีเดียวนะคะ
โอ้ยตายไอ้ฉันก็ลืมไปจริงอย่างแม่แช่มว่า <laughs> อ้าวแม่ผาด เอามาสิเอาปลาแห้งในโถนั้นมาเอามากินเคียงกัน แม่แช่มนี่ก็คนนะจะไปจะมาไม่บอกให้รู้กันก่อนฉันจะได้เตรียมทำของที่แม่แช่มชอบเอาไว้ให้กิน
แหมคุณแล้วก็ ทำจนอีฉันละเคยตัวไปหมดละไปอยู่กับใครเนี่ยไม่ได้นานก็ต้องกลับมาหาคุณนี่แหละค่ะ
เอาเถอะอยู่ที่ไหนมีความสุขก็อยู่ไปเถอะ เรานะเป็นชาววังจะหนีวังไปอยู่ที่ไหนก็ไปไม่ได้นานหรอก
จริงของคุณนะคะ อยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าอยู่ในวัง
อ้าวพาดเดี๋ยวไปหาใบตองมาเพิ่มนะเดี๋ยวฉันจะเย็บกระทง
ค่ะคุณ
เอ้ย
นั่นคุณจะทำอะไรคะ
อ้าว ก็เตรียมจัดดอกไม้ธูปเทียนให้พลอยก็ไปถวายตัวยังไงล่ะ
ต้องอย่างนั้นเลยทีเดียวเหรอคะ ก็พลอยเป็นลูกของฉัน แล้วฉันเองก็เป็นข้าของเสด็จ แล้วพลอยต้องถวายตัวอีกทำไมล่ะคะ
โอ้โธ่แม่แช่มก็ไม่รู้จักโตสักที พลอยนะเขาเป็นลูกแม่แช่มคนเดียวซะที่ไหนล่ะเขาเป็นถึงลูกพระน้ำพระยาเป็นพวกก๊กฟ้าข้างโน้นเราเอาลูกเขามาทำให้ดีนะพวกญาติๆเขาจะพลอยว่าเราเอาได้ แล้วไหนๆพลอยเนี่ยก็จะถวายตัวกับเสด็จท่านแล้วก็ทำให้มันถูกเรื่องถูกราวไปซะแล้วเรื่องราวมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรของข้าวแล้วหรือก็มีครบ
พลอย ดูไว้นะลูก คุณท่านน่ะร่ำรวยของที่ตำหนักทุกชิ้นน่ะก็เป็นของคุณท่านเธอทั้งนั้นแหละลูก
แม่แช่มก็พูดดีไป นี่ อะแต่พานเนี่ยของฉันนะยะไม่ใช่ของเสด็จท่าน
เอ๊แล้วธูปแพเทียนแพนั่นล่ะคะของคุณด้วยล่ะสิ
อุ๊ย <laughs> ฉันมันขี้เกียจเถียงกันหล่อนจริงๆแม่คุณ ยอมแล้วจ้ะ <laughs> อุ้ยนี่ หน้าอย่างฉันเนี่ยนะใครเขาจะเอาดอกไม้ธูปเทียนมาถวายของเข้าพวกนี้ก็ของเสด็จท่านทั้งนั้นแหละโอ้ยคนเขาเอาเข้ามาถวายเป็นก่ายเป็นกอง นี่แม่แช่มรู้ไหมพอนานๆเขานะฉันก็เอาของเข้าพวกเนี้ยถวายกลับคืนให้เสด็จท่าน เสด็จท่านทรงจำไม่ได้หรอก
คุณน่ะช่างทำนะดูสิ